ค่ะ พบกับพี่ต้นอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นพามาพบกับ Nissan Terra อ้อก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนพี่ต้นอยู่ที่นิสสัน ที เค เอฟ กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร นี่ค่ะ ป้ายของเรานะคะ Nissan ที เค เอฟ ค่ะ Nissan ที เค เอฟ ของเราเนี่ยมีจำหน่ายทั้งรถป้ายแดงนะคะ รับซื้อรถมือสอง รถมือสองเราก็ขาย รถ premium car เราก็ขาย และที่กำลังเป็นตัวนิยมยอดนิยมกันตอนนี้เลยคือตัว Tesla นะคะ ราคาดีมากๆเลยใครสนใจทักทายพี่ต้นเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ต้นมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อน Nissan Terra เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ นั่งกันสบายๆเลย เจ็ด คนนะคะ ตัวนี้วันนี้พี่ต้นจะพูดถึงโปรของตัวนี้เลยก็คือที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บางคนบอกว่าเฮ้ยทำได้เหรอทำได้ค่ะ แต่ลูกค้าจะต้องมีประวัติสินเชื่อมา ประวัติสินเชื่อที่ดีมานะคะ จัดไฟแนนซ์กับ Nissan Leasing เลยนะคะ แล้วก็อีกโปรหนึ่งที่ลูกค้าหลาย ๆ คนให้ความสนใจก็คือดอกเบี้ยต่ำ ดอกเบี้ยต่ำอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่ ศูนย์จุด ห้าเก้า คราวนี้เนี่ย ห้าเก้า มันได้ยังไง หนึ่ง ลูกค้าต้องจ่ายค่างวดงวดแรกในวันรับรถ สอง ประกันสินเชื่อรถยนต์นะคะ แต่โดยปกติแล้วดอกเบี้ยตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะคะ จะต่ำไปกว่านั้นได้ไหม จะน้อยไปกว่านั้นได้ไหม ลูกค้าต้องเพิ่มดาวเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักทายพี่ต้นเข้ามาที่ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ สี่ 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 หนึ่ง นะคะ แคมเปญนี้ทำได้จริง มีลูกค้าออกรถไปแล้วจริงนะคะ ยืนยันการันตีได้เลย ลูกค้าอยู่จังหวัดไหน ทักทายเข้ามาพี่ต้นยินดีให้บริการทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายก่อนค่ะ